ถึงบ้านแล้วทุกคนหอดบ้านแล้วพี่น้อง จ๊ะอี ใส่เสื้อลายคือเด้อ เฮ้ยเอ๋ เฮ้ย เจ๊เอ๋ เอ๋ ไม่ใช่หรอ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  ไม่ใช่คะ ไปไหนคะ เออกินข้าวอร่อยไหม เฮ้อ เฮ้อไอ้เอามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่กันมานี่กันมาจุ๊บจุ๊บกันเอาเอาจุ๊บจุ๊บมาก่อน โอ้คิดถึงไหม
ถึง
คิดถึงไหมคิดถึงป้าไหม หืมโอ้ ว้าวว้าว ว้าว เดี๋ยวป้าป้าไปปลุกมีมีก่อนนะ
แ
ไปปลุกแม่ก่อนโอเคไหม
แ
ไปจุ๊บจุ๊บก่อนเอาจุ๊บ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 มาก่อน ว้าว ว้าว ตอนนี้เราก็เก็บของ ลงจากรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบนรถน้ำแข็ง อ่าพระทรงวันนี้เป็นวันเกิดของทองเบียดเราจะจัดบวงสรวงนะครับผมองค์ปู่พญานาคนะครับ ตอนนี้พวกพี่กำลังกินของเออเฮียเฮียก็กินโลกเออเอากินไม่ได้แข็งแรง เออเฮียพนเอานั่งนั่งกินดีๆพี่นั่งลงนั่งลงกันโอเค นั่งกินดีๆอร่อยไหม แซ่บปะ แซ่บ อ่ำโอ้ยหนูเก่งว่ะ เก่งขนาดว่ะนั่งกินของปั๊บอืม อืมอืมอืม อืมอืมนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆเร็วเอาวางลงเอาวางลงเอาวางลงเดี๋ยวมันจะ มันสีเฮีย มันสีเฮียไว้เอาลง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  ของเพลงพิณหลายขนาดอืม
ใจ
ฮะกระต่ายเออจะฝ่าเอามันออกมาเนี่ยลูกมันเฮียใช่หัว กระต่าย กระต่ายหนู กระต่ายเพลงพิณ
อืม
อืม กระต่ายเพลงพิณแล้วนั่งรอพ่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อเก็บของก่อนแป๊บนึงเด้อ